วันนี้ 20 กันยายน 2568 มาแต่เช้าเลยเพื่อนๆ ฝนตก ให้ดูบรรยากาศนะครับผม มาอย่างแรงเลยนะครับ ตกอย่างแรง ตกอย่างแรง ไม่มีผ่อน ไม่มีผ่อนเพื่อนๆ ดู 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 ตกหนักมาก น้ำไหลเป็นทางเลยเพื่อนๆ มาอย่างแรง มาอย่างแรง ดูเอาสายฝนโปรยปราย ตอนกลางคืนก็ตกริน กลางวันก็ตกหนักนะครับ ไม่ได้ทำงงทำงานอะไร รู้สึกว่าพายุลูกนี้จะอยู่เป็นอาทิตย์นะครับ อยู่เป็นอาทิตย์ ดูไปเรื่อยๆ เพื่อนๆ ดูไปเรื่อยๆ ไม่มีผ่อน ไม่มีผ่อน หนักมาก ไม่ได้ทำงานอะไรละ มีแลบด้วย ฟ้าแลบด้วย ให้กำลังใจเพื่อนๆ นะครับ สู้ต่อไป เดี๋ยวก็หมดแล้วฤดูฝน เดือนตุลาก็คงจะจืดจางแล้วนะครับ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเพื่อนๆ สู้ๆ เพื่อนๆ สู้ๆ เป็นกำลังใจให้นะครับผม ตกลงมา ตกลงมา สุดยอดเลย สงสัยไม่มีแดดวันนี้ ยังไงก็ไม่มีแดด สุดยอดมากครับเพื่อนๆ